สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้มาพอกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางจ้ะยังอยู่หม่องเก่าพี่น้องยังอยู่หม่องเตาแต่อยากพี่น้องมาเบิ่งนี่ซื่อๆอย่าเบิ่งในหลายๆหม่องเนาะ อย่าอยู่หลายๆหม่อง
ล้วนส่งผลกระทบต่อสัตว์
บรรยากาศมันงามพี่น้องบรรยากาศมันงามแล้วก็สวยดีมากเลยแหละ อยากพี่น้องได้เบิ่ง
เป็นหน่วยงานหนึ่ง
เขาทำให้สวยนะพี่น้องเขาเฮ็ดตกแต่งได้สวยมากเลย
ทรัพยากรของ
บอกคือแต่ก่อนเมื่อ
โดยได้ดำเนิน
สิบกว่าปีที่แล้วข่อยมานะก็เคยมาเพิ่นว่าท่านใดเฮ็ดจังซี่เนาะ ตอนนี้เป็นเฮ็ดใหม่ล่ะ
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์
เฮ็ดใหม่แต่สวยงามมากเลย
ที่ได้ก่อตั้งขึ้น
โอ้ยเต่าใหญ่ ทะเลพี่น้องทะเลงามงาม โอ้ยเต่าใหญ่มาก เต่าใหญ่เต่าใหญ่ พี่น้องเห็นบ่ อืม ทะเลน้ำทะเล ไปนั่งเล่นตรงเตียงนั่นน่ะ น่านั่ง ถ้าพี่น้องไปเบิ่งเต่าก่อน เต่าเป็นเห็ดอันนี้ไว้พี่น้องเป็นเห็ดรูปไว้เนาะ เห็ดปั้นรูปปั้นไว้ ขอยคิดว่าตั้งปุ่นพี่น้องหมองบอบอเต่าหน่อยนะ เดี๋ยวขอยจังสิยางไปเบิ่งจะข้าวก่อนพาพี่น้องไปเบิ่งเต่าหน่อยตั้งปุ่นเนาะ อันนี้น้ำทะเลจะพี่น้องตั้งปุ่นนั่นเรือจักรีนฤเบศรเรือใหญ่ๆลำใหญ่ๆนะพูนพี่น้อง นั่นแหละลำแรกของเมืองไทยที่เป็นซื้ออันนี้เนาะ เบิ่ง สวยงามมากวิวสวยงามพี่น้องเมืองมีแต่เกาะไม่เป็นเกาะเท่านั้นเลยนะ เกาะที่สวยงามเนาะ น้ำทะเล เกาะที่สวยงามน้ำทะเลก็สวยงาม เงียบคนบ่มีพี่น้องบ่มีคนมันเป็นค่ายทหารเนาะไผสิกามาล่ะ <laughs> ต้นสน ต้นสน ไปนั่งมองนี่ก็พี่น้องนานั่ง นานั่งคัก นี่นั่งชมทะเลเนาะ นั่งชมทะเลจักหน่อย
ทะเลก็นี้ ที่ได้มีมา
นั่งชมทะเลก่อนไปกินข้าว
ทั้งหมดแนวทางการดำเนินงานเพื่อการอนุรักษ์
พูนเรือใหญ่ จักรีนฤเบศร
เริ่มตั้งแต่การจัดจำหน่าย จากสถานการณ์ของ
เรือลำใหญ่เนาะ
รักษาป่า เพราะมีสายอยู่ประจำของเกาะที่มีการเข้ามา
เสียงนกเสียงนก นกเอียงพี่น้องเสียงนกเอียงเพิ่นห้อง พี่น้องเห็นบ่ อากาศดีดีพี่น้องบ่ฮ้อนบ่ค่อยฮ้อนปานใดนะ บ่ค่อยฮ้อนปานใด
การอนุรักษ์เต่าทะเล
มานั่งเนี่ยบ่ค่อยฮ้อนปานใดเพราะว่าอยู่แต่ทั้งเมืองอันอยู่ในพัทยาคือฮ้อนคักแท้
และยังเป็นวิธี
ทางนี้ไม่ค่อยร้อนแต่พัทยาเนาะ
ยังปลอด
พัทยาร้อนมากเนาะ
และควรอนุ
เออ
ให้โอกาส
ถ้าก็มานั่งเดี๋ยวจะข้าวลงจะพาพี่น้องไปเบิ่งเต่าหน่อยมันมันจะไปกินข้าวไปกินข้าวมอง ค่ายทหารนี่แหละไปเบิ่งว่า อันทหารเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่ แซ่บอยู่เนาะทหารเป็นคนเก่ง ทหารเก่งทุกอย่าง
หรือ
ไปพี่น้อง
สัตหีบ
ยามไปน้ำกันไปกินข้าวน้ำกันไป
สี่หนึ่ง
ไปเบิ่งเต่าหน่อยก่อน
และ
แล้วค่อยไปกินข้าวเนาะพี่น้องไป พี่น้องนี่คือต้นนี้หยังบอกแน่ เขาบ่รู้จักใบมันใหญ่ๆสินะพี่น้องผู้ใดรู้จักบอกแน่เด้อจ้ะ ใบใหญ่ๆสินะเขาบ่รู้จัก เอิ้นต้นนี้หยัง เป็นต้นอะไรหรือ ข้อยก็บ่รู้จักเนาะ บ้านก็อยู่ทงกุลาก็เลยบ่รู้จัก พี่น้องเห็นบ่ แต่พอต้นนี้หยังเพิ่นใบใหญ่ๆ ไป ไปเบิ่งเต่าน้อยจ้ะ จังสิไปเลยไปกินข้าว จังสิได้เลยกลับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วล่ะมาเห็นงามมันแปลกหูแปลกตาเนาะ แต่แต่ยอมรับว่าสถานที่เขางามสวยงามมากเลย ก็เฮ็ดได้งามนะ ร่มรื่นดี เต่าจ้าเต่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 า โอ้ยเต่า ปากเต่า ปากเต่า เต่าใหญ่ ไปดูเต่าเล็กก่อนทางโน้น จะมีทางโน้นเห็นไหม เดี๋ยวเดินไปก่อน ยังไปเบิ่งเต่าหน่อยก่อน โอ้น่ากินจัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอซื้ออันนี้ก่อน พี่น้องเห็นบ่ ที่เป็นงามงามกันนะ ถ้าแต่ บริเวณมันสวยนะเป็นตกแต่งในงามเฮ็ดไปคน มาแล้วบ่บ่น่าเบื่อนะน่าน่าเขามาอีกน่าเขามานั่งเล่นนะ เขาเฮ็ดที่ยอมไว้สวนยอมไว้เล็กๆนะ หลายๆที่พี่น้องเห็นบ่ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ทั้งพี่ก็สิย่างไปเบิ่งเตาน้อยทั้งพุ่นอีกทีนึง ทั้งพุ่นเป็นเตาน้อยเนาะอันนี้เป็นร้านสินค้าเพิ่น ร้านสินค้า เนาะ นี่เป็นร้านสินค้าเพิ่น ไปไปเบิ่งนำกันไปเบิ่งเตาน้อยจ้ะ ยังไปเบิ่งเตาน้อยก่อน อันนี้สินค้าพำทหารเนาะ สินค้าทหารร้านค้า คงที่ร่มยาจ้ะ โอ้ The shop from the soldier
Mm.
souvenir shop you can buy you want.
อ๋อพี่น้องมาเบิ่งไปดูเต่าหน่อยก่อน มันจะไปกินข้าว งามจ้ะ ไป โอ้ย เต่าน่ารัก เต่าบิน พี่น้อง เต่ายิ้ม เต่ายิ้ม อันนั้นอะไรฮานอยเต่าฮานอยเหรอ นี่เต่าฮานอยด้วย ไม่ได้หวยได้พี่น้องว่าเป็นหวยเด้อเต่าฮานอย
หนึ่งพัน ร้อยแปดสิบสองกิโล
ฮะ
มันยาวจากพันสองร้อย
อ๋อหลักกิโลหลักกิโลหลักกิโล หลักกิโล เขาบอกให้เขาเข่าบ่นี่ โอ้ยเพิ่นหามคนบุคคลภายนอกเข่า ข่อยกับบุคคลภายนอกเด้เนี่ยกับเขาบ่ได้พี่น้อง พุ่นนะเต่าญี่ปุ่น โอ้ยตัวน้อยๆน้อยๆพี่น้อง เต่าตัวน้อยๆกำลังเกิดได้นี่ ให้เบิ่งไกลๆเอา อืมก็เอามาเพาะ ว่าเป็นหยังจ้ะบ่ให้เขาก็บ่เขา เนาะ นั่นน่ะ ตัวน้อยๆดำๆขลอกแขลงลอยตะมองตะแมงอยู่ ทั้งพี่ก็มี น่ะพี่น้อง เต่าตัวน้อยๆแน่ๆ เขาบ่ให้เขาเขาก็ส่อง ไปพี่น้องได้เบิ่งเอา เห็นบ่ ลอยตะปองแตงแปงอยู่ เต่าน้อยจะกำลังเกิดสงสัยกำลังเกิดเลยเนาะ ไป อืมไปไปน้ำพี่น้องไปน้ำกัน เป็นหยังจ้ะบ่ให้เขากับบ่เขา ไม่เป็นไร นี่หมองนี้เป็นจุด สุดเขตของคือสิแมนสุดเขตอะเนาะ สุดเขตของบ้านเฮาเนาะประเทศไทยเฮาเนาะ อ๋อ นี่ อ๋อนี่ไงจุดหลักกิโลสุดเขตของบ้านเราไง นั่นไปฮานอยกี่พันกิโลล่ะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง
Not that far
กิโลอันนี้ไปมารีลาบามา ฟิลิปปินส์
This one is Phnom Penh I'm still.
ฟิลิปปินส์สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ไปกัมพูชา พนมเปญเออก็กัมพูชาไม่ใช่ เออ พนมเปญหกร้อย เจ็ดกิโลอันนี้ไปจาการ์ตามาเลเซียอินโดนีเซียเนาะ
ร้อยสิบสี่ จาการ์ตา
จาการ์ตาจาการ์ตาอินโดนีเซีย
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่
จาการ์ตาอินโดนีเซีย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นี่จุดจุดของหลักกิโลของ คือจัง
กัวลาลัมเปอ
กัวลาลัมเปอร์ใช่ไหม กัวลาลัมเปอร์เอ่อก็คือ มาเลเซีย กัวลาลัมเปอร์ กัวลาลัมเปอร์สิงคโปร์ โอ้นี่คือหลักกิโลบ้านเฮาไปค่ะเขาเนาะไปสุดเขตเนาะ อันนี้ เป็นบอก อันนั้น ศูนย์อนุรักษ์ พันธุ์เต่าทะเล พี่น้องบอก เออเพิ่นบอกจุดหลักกิโลนะพี่น้องเนาะ เนี่ยไปประเทศใดไปจากกิโลจากกิโลคือจัง ค่อยเคยไปอันสกอตแลนด์เนาะ สุดเขตของสกอตแลนด์เขาจะบอกว่าไปอเมริกาไปนอร์เวย์ นั่นน่ะ เอ่อจอห์นโกรเนี่ยพี่น้องก็เคยไปมาแล้วสุดเขตของ เพิ่นน่ะเนาะ โอ้ยเต่านางกวากไกวหาง เต่าหน่อยนางขาไกวหางพี่น้องบอก น่ารักจัง ไป ไปน้ำกันพี่น้อง ย่างไปน้ำกัน ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนหิวข้าว หิวข้าวแล้วจ้าพี่น้องทะเล เขาบอกว่ากับผู้ใดอันมีเรื่องเศร้าใจก็หามานั่งมองทะเลมาว่าทะเลสุดลูกหูลูกตาเนาะ กันมีเรื่องติดทุกข์ใจนะว้าเวนะกับมานั่งมองทะเลนะจะว้าเว แต่กันเฮากับมามองแบบสวยงามนะพี่น้องเขาบ่ต้องว่าแบบ แบบเรื่องทุกข์ใจเนาะ มานั่งดูแบบความสวยงามเนาะ ไป มากินข้าวก่อนกินน้ำไข่ทหารนี่ละ จะมียังให้กิน คนว่าของทะเลสดๆเนาะเอาไปเบิ่งก่อน ว่าเป็นยังไง น้องเคยกับลุงกับผัว ยังไปทางหน้า น้องเคยกับลุงปัญญางก่อน พากันมาสามคน <laughs> หลงทางตอนแรกหลงทางพี่น้องตอนแรกหลงทาง ตอนนี้บ่หลงแล้ว บ่เคยมาเนาะเคยมาอยู่ก็เคยมาตามรถแท็กซี่ บ่เคยมารถเจ้าของก็เลยบอกบ่ค่อยถูกเนาะ มาน้ำมัน สิริเอาคุณสิริบอกทาง ไปพี่น้องไปกินข้าวน้ำกันจ้ะ พี่น้องต้นมะขาม ต้นมะขามอยู่ในค่ายทหารบ่ ต้นมะขามโอ้ยอยากกินต้มอึ่งเด้เอาใบมะขามใส่ ค่ายทหารคือสิบ่มีอึ่งหนึ่งเนาะ นี่ ต้นมะขาม ข่อยก็ว่ามันต้นนั่นสะเดาพี่น้องบ่แม่นทหารเพิ่นเพิ่นบอกต้นขี้นิน บ่แม่นต้นสะเดาจ้า นี่มะขามหลายหลายนะ มะขามบักหลายหนึ่ง ถ้ายามไปกินข้าว ไป ไปน้ำกัน งามงามพี่น้องเห็นแล้วก็ งามหลาย กินข้าวก่อนจ้า พี่น้องมานั่งกินข้าวน้ำกัน ค่ายทหารนี่แหละ เขาว่ามันโต๊ะนักเรียน โต๊ะร้านอาหารนี่แหละบรรยากาศดีดี นี่น่าน่านั่งมากเลย ไปเบิ่งทะเลพร้อมอุ้ย บรรยากาศดีมาก ซิเทีย โอ้ย อากาศดีและสุดยอดเลย สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยอากาศดีมาก มีเตาหน่อยก็หลอกแค่แลน้ำ ไปกินสั่งอาหารก่อน มากินข้าวพี่น้องนี่มากินข้าวในค่ายทหารนี่แหละ ว่าแม่นกินข้าวแดงด้วยจ้ากินข้าวผัด อืม ข้าวผัดอันนี้ข้าวผัดปูพี่น้องนี่ข้าวผัดปูเนาะ อันนี้ผัดฉ่าทะเลพี่น้องผัดฉ่าทะเล อันสั่งให้พ่อใหญ่กิน กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้นให้พ่อใหญ่ได้กิน คอยกินกับน้องเคยคอยก็กินอันนี้แหละพี่น้องนี่ นี่สองอย่าง ปลากระพงหนึ่งมะนาว อยู่น้ำทะเลก็กินปลากระพงเอา ปลากระพงนึ่งมะนาวเนาะ ใช่ปะ แล้วก็อันนี้แหละพี่น้องกินน้ำกัน แซ่บๆพี่น้อง มาแซ่บน้ำกันนะพี่น้อง ก่อนจะเดินทางไปต่อ อากาศดีดีดี อากาศดีมากช่วงนี้ หมองนี้มันเงียบจังน้อยนึงเพราะว่าเด็กน้อยเปิดโรงเรียนแล้ว เด็กน้อยเปิดโรงเรียนกะ เงียบจังน้อย แต่มันนี่เป็นมือนี่กะมือนักเรียนเขาเรียนหนังสือเนาะกันเป็นวันหยุดกะสิหลายอยู่ดอกวิคิดว่านะ เด็กน้อยเปิดเทอมแล้วก็บ่ค่อยมากัน พ่อแม่ก็บ่ค่อยมีเวลาพามา กำลังเดือดเลยพี่น้อง กินไปเบิ่งบรรยากาศไปสวยงามจ้ะ บรรยากาศสวยอีหลีพี่น้องบ่มีอั่น แบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะเบิ่ง ทะเล พ่อใหญ่ว่าที่รักเต่าเต่าตัวจริงวันนั้นเต่าอันปูนน่ะนะ เพิ่นเฮ็ดในทะเล สวยงามพี่น้องสวยงามอีหลี มีดอกจำปานะ ทั้งพุ่นก็เป็นเกาะเนาะ เกาะเล็กๆน้อยๆทั้งพุ่นงามๆ พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า กินข้าวน้ำกัน กินข้าวก่อนจักหน่อยหนึ่ง กินปลาหมึก อันนี้ผัดทะเลนะคะผัดฉ่าทะเล กุ้งจ้ะ
You want some of that then? There's lots of it, huh?
No, thank you. แซ่บพี่น้องแซ่บๆ ปะ กินน้ำกันจ้ะ กินก่อนกินข้าวก่อนนะพี่น้อง